สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พามาดู ดอกของแก้วพวงดวงใจอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกเต็มต้นแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสวยทั้งหอมเลยนะคะ นี่ มีหมู่ผีเสื้อมาตอมกันเต็มเลยนะคะ ผีเสื้อก็สีสวยๆ ตอนนี้ต้นเขาใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ทั้งตัวต่อก็มีนะคะ มาตอมหาน้ำหวาน ได้ยินเสียงเข้าไปหมดเลยผีเสื้อ นี่ มีลูกลิงนะคะนี่ ใช่ไหม น้องใช่ไหม วันนี้ก็เลยพามาดูก่อนออกไปทำงานนะคะ ดอกแก้วพวงดวงใจ อันนี้ก็เริ่มจะโรยแล้วนะคะ เพราะว่าออกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าเช้าเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เริ่มร่วงโรยลาไปบ้างแล้วนะคะ นี่ ที่บ้านไร่วังพยอมตอนกิ่งไว้เริ่มมีรากแล้วนะคะ แต่ก็ฝนไม่ตกเลยนะคะ ความชื้นไม่มี เดี๋ยวต้องใช้สลิงนะคะ ฉีดน้ำลงไปให้ความชุ่มชื้นนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรากแห้งหมดนี่ค่ะ ครั้งนี้ก็คงจะได้หลายกิ่งหน่อย นี่ เพิ่งจะเริ่มออกนะคะ นี่ค่ะ ตอนเขาไว้รากเริ่มออกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเห็นเป็นขาวๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่ก็ ตุ้มตอนแห้งหมดเลยนะคะ นี่ ทั้งต้นเลยนะคะ ข้างบนนู้นพุ่มใหญ่ๆ สีขาวๆหอมๆโชยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ ทั้งสวยทั้งหอม เดี๋ยวต้องตอนออกไปไว้ในสวนคุณตาสักสองสามต้น สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆมีปลูกกันหรือยังคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมดอกแก้วหอมๆให้หอมชื่นใจก่อนออกทำงานกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ